สารและคุณประภาสนะครับพยายามที่จะไปสำรวจพื้นที่ชั้นในลึกๆนะฮะตรงไหนที่ได้รับแจ้งมาก็ลงพื้นที่ไปหมดนะเพื่อที่จะหาคำตอบให้กับประชาชนนะและประเด็นนะฮะในพื้นที่ของบางบาลนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอภิคณาเขาตรวจสอบข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรายงานสถานการณ์ทุกภัยในพื้นที่บอกว่าได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ย15 อำเภอนะฮะ163 ตำบล 1,045 หมู่บ้าน 76,691 ครอบครัวเนี่ยนะฮะ ได้รับผลกระทบแล้วหนักสุดคือที่บางบาลครับเสนาและผักไห่แต่นี่สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่า เอ๊ะทำไมบางบาลถึงน้ำท่วมหนักขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่น้ำจะลดนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมชล
ค่ะ
มีคำตอบเลยครับว่าน้ำอาจจะลดลงประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวติดตามจากรายงานก่อนแล้วกันนะครับ
ระดับน้ำในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลกบเจ้า อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่วมหนักสูงกว่า 3 เมตร ชาวบ้านที่อยู่บ้านชั้นเดียว ต้องย้ายไปอยู่ที่พักชั่วคราวที่อบต.จัดไว้ พื้นที่ที่ต้องจับตาและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด คือชุมชนบ้านโรงและบ้านขวาง ซึ่งกรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาล ได้เร่งผันน้ำเพื่อให้ลดระดับลง น้ำที่ท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ในขณะนี้
ส่วน ด้านฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะครับ
เป็นน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยา
ก็ของที่
ซึ่งส่วนใหญ่จะท่วมบ้านเรือนริมแม่น้ำ ระยะทางรวมประมาณ 100 กิโลเมตร ซึ่งช่วงนี้น้ำทรงตัวและเริ่มลดระดับลง เพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาลดปริมาณการปล่อยน้ำ
ตอนนี้สถานการณ์ของในพื้นที่ของ รอบๆของโครงการส่งน้ำสาบางบาลตอนนี้เริ่มจะมีแนวโน้มลดลง มากขึ้นแล้วครับเพราะว่า ปริมาณน้ำที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ระบายสูงสุดเนี่ย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะฮะระบายถึง 3,180 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ 2,750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
กรมชลประทานคาดว่าน้ำที่ท่วมบ้านเรือนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะกลับสู่ภาวะปกติภายใน 20 วัน ส่วนน้ำที่ท่วมทุ่งจะเข้าสู่ภาวะปกติภายในสิ้นเดือนหน้า แต่จะระบายน้ำค้างทุ่งเป็นบางส่วนให้เหลือไว้ประมาณ 30 เซนติเมตร เพื่อให้เกษตรกรได้เตรียมแปลงปลูกทำการเกษตร
ก็ต้อง ดูที่พิจารณาที่เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำนะฮะ ถ้าประมาณต่ำกว่า 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็ทำให้ในเขตบางบาลเราเนี่ยก็จะ ใกล้เคียงสู่สภาวะปกติ นะฮะจะไม่ส่งผลกระทบมากก็ประมาณสักประมาณวันที่10 กว่า 15-16 พฤศจิกายนนะครับ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบานมีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 150,000 ไร่ บริหารจัดการน้ำผ่านแม่น้ำและคลองรวม 3 สายหลัก คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไหลไปยังตัวจังหวัด คลองบางบานและคลองบางหลวงที่จะไหลโอบพื้นที่อำเภอบางบานและอำเภอเสนา ขณะที่แผนการจัดการน้ำระยะยาวกรมชลประทานอยู่ระหว่างก่อสร้างคลองระบายน้ำหลากบางบานและบางไทรซึ่งจะรองรับน้ำได้มากถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่จะแล้วเสร็จในปี 2569
ไทยพีบีเอส นะครับเรายึดโยงกับประชาชนนะครับแน่นอนนะฮะว่าสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้คือปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะท่วมนานแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับ
จะท่วมนานแค่ไหนวันนี้เราได้รับเกียรติจาก2ท่านมาหาคำตอบให้กับชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะท่านแรกค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณสราวุธไวยทยวินยูค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่2ค่ะท่านนี้จะมาหาคำตอบให้กับเราได้เช่นเดียวกันค่ะร้อยตำรวจตรีหญิงสายสุนีไกรนราในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสอง
สวัสดีสอง
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะ
ท่านนะครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
ก่อนแรกขออนุญาตเริ่มถามจากทางท่านผอ.ก่อนเลยค่ะเพราะวันนี้ชาวบ้านที่บางบานฝากความหวังไว้กับรายการของเราเหลือเกินที่ทางการผันน้ำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วน้ำที่อยู่ด้านหลังจะแห้งเมื่อไหร่คะท่านคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาต ชี้แจงเกี่ยวกับพื้นที่ของโครงการส่งน้ำสาบางบานก่อนนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าโครงการบางบานแล้วกันนะครับ โครงการบางบานนั้นมีพื้นที่ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 152,000 ไร่นะครับ
ค่ะ
จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำสำหรับรับน้ำก็คือทุ่งบางบานบ้านแพนจะมีพื้นที่ประมาณ 25,500 ไร่ สามารถรับน้ำได้ทั้งหมดประมาณ 69 ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันนะครับ ในการบริหารจัดการน้ำของโครงการบางบานนะครับ ในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยหลังจากที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ปล่อยมาทำเขื่อนเจ้าพระยานะครับ มาถึงตรงที่อำเภอป่าโมกนะครับ เราก็จะมีการแบ่งน้ำออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแบ่งออกมาทางคลองโผงเพงหรือคลองบางหลวงนะครับคลองนี้ก็จะไปลงกับแม่น้ำน้อยก็ไปรวมกับ แม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลสนามชัยอำเภอบางไทรนะครับ ในการรับน้ำเนี่ยเราจะใช้พื้นที่ลุ่มต่ำบางบานบ้านแพนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำเพื่อจะตัดยอดน้ำที่ระบายมาจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับส่วนหนึ่งนะครับเป็นการบรรเทานะครับ
ครับ
ครับผม
คุยกับผอ.ก่อนหน้านี้เนี่ยคือว่าณตอนนี้เนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาก็ลดการระบายน้ำลง ไม่ถึง 3,000 นั่นหมายความว่า ณตอนนี้เนี่ยที่เราสังเกตเห็นคือระดับน้ำลดลงมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณกี่เซนได้ครับ
ในเขตของจังหวัดอยุธยาประมาณ15 เซนได้ครับ
15 เซนแล้วถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยท่วมทุ่งเลยฮะชาวบ้านจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เมื่อไหร่ครับ
ครับทางกรมชลประทานนะครับได้คาดการณ์จาก ปัจจัยต่างๆนะครับว่า ในประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาจะระบายน้ำต่ำกว่า 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบให้กับชาวอำเภอบางบาลนะครับ
วันนี้เท่าไหร่วันนี้ 2,700
วันนี้ประมาณ 2,750 ครับ
2,700 คือชาวบ้านก็ต้องรอรุ้นเลยว่าให้เขื่อนเจ้าพระยานะฮะปล่อยน้ำลดลงมาให้เห็นตัวเลขว่า 1,200 นั่นหมายความว่าจะเริ่มใช้ชีวิตปกติได้
ครับผม ครับเฉพาะอำเภอบางบาลเฉพาะอำเภอบางบาลนะ 1,200 ครับผม
แล้วน้ำยังขังอยู่ไหมฮะ เฉพาะบางบาล
อย่างบางบานเองชาวบ้านก็บอกว่าถ้าหากตามที่ท่านผอ.พูดเอาไว้ 20 พฤศจิกายนหากนับวันนี้ก็ประมาณสัก1เดือนได้ 1 เดือนที่ว่านี้น้ำแห้งแน่ๆแต่ตอนนี้มันเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะชาวบ้านก็มองหน้ากันเองฝั่งหนึ่งน้ำท่วมสูงอีกฝั่งหนึ่งมันน้ำแห้งทั้งๆอยู่ในพื้นที่เดียวกันมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับตรงพื้นที่ที่ชาวบ้านที่พูดอาจจะเป็นพื้นที่ในส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเราจะต้องมีการปกป้องไว้ในส่วนอำเภอบางบาลก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีการปกป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมในพื้นที่
ครับ
สำคัญครับผม
ฮะนั้นเดี๋ยวถามในอำเภอด้วยแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขามีคำถามถามมาว่าเนี่ยตรงจุดเนี้ย คือแห้งฮะแต่ว่าเดินไปเนี่ยประมาณสักเมตรกว่าๆน้ำท่วมอยู่เลยแล้วก็มีชาวบ้านก็มาอาศัยเต็นท์ชั่วคราวอยู่ทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะ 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 ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าพื้นที่ของอบต.กบเจ้าเนี่ยค่ะตรงนี้คือถนนนะคะ
ครับ
ข้างล่างนี่คือทุ่งนานะคะ
ค่ะ
ถนนจะสูงกว่าทุ่งนานิดหนึ่งนะคะแล้วก็การที่ต้องมีกระสอบทรายกั้นอยู่ก็คือนโยบายของเราก็คือ ต้องรักษาสถานที่ราชการเอาไว้นะคะเพื่อในการดูแลประชาชนในเรื่องของการลำเลียงถุงยังชีพนะคะการดูแลเรื่องของการขนถ่ายสิ่งของที่จะมีการมาแจกจ่ายกับประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ของเรานะคะถ้าเราไม่มีพื้นที่ไว้เลยเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราถูกอยู่ในเกาะทั้งหมดเลยคือจมน้ำทั้งหมดเลยค่ะซึ่งจะเป็นปัญหาใช่ค่ะ
ครับ ครับ จริงก็สอดคล้อง กับผมแล้วก็คุณธิดารัตน์เนี่ยลงพื้นที่ไปที่ตำบลวัดยมมานะท่านปลัดเนี่ยพาลงพื้นที่ก็ถามชาวบ้านเหมือนกันเอาชาวบ้านตรงนี้ทำไมท่วมอ่ะแต่ว่าตอนที่เราเดินทางมาเนี่ยโหเขามีการกั้นกระสอบทรายเป็นคันดินสูงไปหมดเลยฮะจะบอกว่าต้องยอมเพื่อรักษาโรงพยาบาลสถาน
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ที่ราชการเอาไว้เพื่อคนที่ยังอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บนบกเนี่ยจะไปช่วยเขาได้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
คราวนี้เรื่องของการสัญญาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันต้องบอกว่าที่บางบานนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้ำท่วมหลายคนรู้กันว่าน้ำท่วมแทบจะทุกปีและน้ำท่วมนานด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาอ้างว่าเคยมีการสัญญาไว้ถนนสายสำคัญจะไม่ท่วมถามทางท่านผู้อำนวยการแต่ทำไมปีนี้ถนนสายสำคัญมันท่วมล่ะคะมันเกิดอะไรคะ
ปีนี้ก็เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนน้ำท่านะครับโดยเฉพาะในภาคกลางเนี่ยฮะ มีการตกมากกว่าทุกๆปีมากกว่าปี 54 ที่ผ่านมาด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันมีการวางแผนนะครับในการหลักเกณฑ์ที่เราจะรับน้ำเข้าทุ่งลุ่มต่ำได้นะครับ 1จะต้องรอให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ2ในการรับน้ำเข้าทุ่งเนี่ยจะต้องไม่ส่งผลกระทบ
ค่ะ
ไม่ท่วมกับถนนสายหลักและถนนคันกั้นน้ำโดยเฉพาะคือบ้านลงบ้านขวางนะครับ
ครับ
ซึ่งในปีนี้น้ำมากนะครับ เราก็มีการประชุมหารือกันตั้งแต่ 12 กันยายนโดยท่านนายอำเภอเป็นผู้เข้าร่วมประชุมกับหน่วยราชการต่างๆด้วยมติที่ประชุมก็จะให้เรารับน้ำเข้าในวันที่ 16 กันยาในพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จก็คือพื้นที่กบเจ้าเนี่ยนะครับแล้วตำบลบ้านคังและตำบลน้ำเต้านะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เริ่มรับน้ำในเข้าวันที่ 25 กันยาเป็นต้นมานะครับ
ฮะ อืม
อันนี้ปริมาณน้ำที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่าน้ำมันมากจริงๆครับ
อืมค่ะ
เราก็มีการควบคุมนะครับ โดยการที่ทาง ประชาชนทางริมแม่น้ำลำคลองเนี่ย อาจจะมีความคิดว่าถ้าเกิดเราระบายน้ำเข้าทุ่งทั้งหมดได้แล้วเนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำก็จะลดลง
ครับ
ค่ะ
แต่หลักเกณฑ์จริงๆมันต้องรอให้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำปริมาณสูงสุดและมีการลดการระบายลงมาเรื่อยๆนะครับเราถึงจะนำน้ำเข้าทุ่ง
ฮะ ฮะ
ซึ่งปัจจุบันตอนนี้น้ำเข้ามาแล้วประมาณ 83 ล้านลูกบาศก์เมตรเกินไป 14 ล้านเข้าประมาณ
ค่ะ
อืม
125ก็ทำให้น้ำเนี่ยท่วมเข้าไป
แต่ผมสงสัยนิดนึงฮะจริงๆแล้วกรมอุตุก็มีการเตือนมาก่อนหน้านี้เราก็เอาข้อมูลของกรมอุตุนะฮะคอยรายงานให้ประชาชนเนี่ยได้มีการรับมือที่บอกว่าน้ำมากคืออะไรน้ำเหนือ น้ำฝนที่ตกในพื้นที่ภาคกลางนี่แหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาว่าโอ้โหปีนี้นะที่บางบาลเนี่ยโดยเฉพาะหมู่หนึ่งกบเจ้าท่านอำเภอไปมา
ครับ
บอกว่ามันท่วมสูงมากกว่าปี 54 ทำไมยังไงฮะเพราะเราระบายไปไม่ทันหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับใช่ ครับก็มีปริมาณน้ำที่ผมเรียนว่าน้ำฝนน้ำท่ามันมามากจริงๆปีนี้นะครับ
ค่ะ
ผสมกัน
ประกอบกับ เราก็มีการกรมชลประทานก็จัดการจราจรทางน้ำไปฝั่งตะวันตกตะวันออกไปทั่วถึงหมดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่เนื่องจากปริมาณน้ำมากจริงๆปีนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแผนต่อไปนี้เป็นยังไงฮะหากว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขารู้แล้วว่า 20 พฤศจิกายนเนี่ยแน่นอนว่าน้ำจะลดลงให้เห็นนะต้องถือว่าต้องใช้เครื่องสูบอะไรเข้ามาช่วยไหมฮะหรือว่าอยากได้เรือผลักดันน้ำมาด้วยไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วถ้าการปล่อยน้ำออกจากทุ่งบางบานบ้านแพเนี่ยนะครับเราจะปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับไปตามที่จังหวะที่แม่น้ำ ลำคลองลดลง
ครับ
เราจะปล่อยไปใช้ระยะเวลาประมาณ15วันนะครับ แล้วในส่วนบางส่วนที่ว่าตรงตำบลกบเจ้าเนี่ยครับมีบางพื้นที่ที่ตรงตำบลทางช้างเช่นกัน ต้องมีการสูบน้ำเพราะว่ามีบ่อทรายที่ไปล้อมพื้นที่ตรงนี้ไว้
อ๋อ
ประมาณ600ไร่ซึ่งทางกรมชลประทานเองหรือทางอำเภอเองก็สามารถสนับสนุนเครื่องสูบน้ำไปช่วยได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้พอหลายคนบอกว่าฟังอยู่เริ่มหวั่นใจเห็นบอกว่าเดี๋ยวบางบาลจะเริ่มระบายน้ำออกไปเพื่อจะให้ทุ่งรับน้ำตรงนี้เริ่มแห้งพื้นที่ปลายน้ำต้องกังวลไหมคะหรือว่าพื้นที่ตรงไหนต้องเฝ้าระวังหลังจากนี้คะ
อ๋อไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ระบายไปแบบเปิดทีเดียวหมดนะระบายออกไปเรื่อยๆตามระดับในแม่น้ำลดลงนะครับก็จะออกไปทางแม่น้ำน้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอคุยกับท่านนายอำเภอต่อฮะก่อนหน้านี้คือผมกับคุณธิดารัตน์เนี่ยเราจัดรายการสถานีประชาชนยกกำลัง3ทางออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาได้ส่งเรื่องมานะฮะในช่องทางร้องทุกข์ไทย PBS
ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้ ทางการเนี่ยไปช่วยเหลือเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ค่ะ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งบอกว่าโอ้ทำไมไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยแล้วก็ยังบอกว่าเนี่ยมันเงียบมากเลยมันเข้าถึงยากตรงนี้ทางอำเภอชี้แจงแล้วว่ายังไงฮะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วส่งมอบเนี่ยเป็นหมื่นถุงเลยนะ
ค่ะ ต้องเรียนนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาที่น้ำเริ่มท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลนะคะถุงยังชีพเราแจกจ่ายครบถ้วนทุกตำบลนะคะแจกจ่ายไปแล้วทั้งหมด 12,225 ถุงยังชีพค่ะ
อืม
ประกอบไปด้วยถุงยังชีพพระราชทานนะคะถุงยังชีพจาก มูลนิธิเพื่อนพายามยาก
ค่ะ
มูลนิธิจากสภากาชาดไทยจากเหล่ากาชาดพระนครศรีอยุธยาและก็จากกิ่งกาชาดบางบาลเองนะคะ จากพระนครศรีอยุธยาด้วยหลายหน่วยงานช่วยกันค่ะภาคเอกชนด้วยเราแจกไป 12,225 ถุงค่ะซึ่งเต็มพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะคะ
ค่ะ มีการบริหารจัดการการช่วยเหลือหรือว่ากระจายสิ่งของยังไงบ้างคะ
จะแบ่งเป็นขั้นตอนอย่างนี้ค่ะบางจุดนายอำเภอจะลงแจกด้วยตัวเอง บางจุดจะมอบปลัดอำเภอประจำตำบลนะคะไปแจกจ่ายด้วย กับอีกบางจุดก็เป็นหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแจกจ่าย
ครับ
กับอีกจุดที่4ก็คือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นคนแจกจ่ายเองค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
4แบบรูปแบบ
ทั่วถึงใช่ไหมฮะท่านนายอำเภอฮะถือว่าทั่วถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั่วถึงทั้งหมดค่ะ
ครับ
ถึงวันนี้นายอำเภอเองเนี่ยนับทุกวันนะคะจะมีการทำยอดทุกวันตามบัญชีที่ทำที่อำเภอเนี่ยค่ะ 12,000 กว่านี่คือยอดจริงๆค่ะที่แจกจ่ายค่ะ
ฮะ
หมู่หนึ่งเมื่อวานดิฉันไปกับทีมงานนะคะของ ThaiPBS ด้วยค่ะก็แจกจ่ายไป1รอบเป็นรอบที่3นะคะ
โอ
รอบที่ 3 ของ
้ ที่ว่าเมื่อวานนี้ไปกับคุณแสงเดือนไทยพีบีเอส
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ลงพื้นที่ไปหมู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
หมู่หนึ่งจากนี้นี่ไกลไหมฮะ
ไกลค่ะไกลคือต้องนั่งเรือผ่านทุ่งรับน้ำแห่งนี้ไปค่อนข้างไกลค่ะ
โอ้
ค่ะ
ฮะ
ท่านนายอำเภอคะคราวนี้อย่างที่เรารู้กันดีว่าบางบาลเนี่ยต้องอยู่กับน้ำแล้วก็เป็นทุ่งรับน้ำด้วย
ค่ะ
แบบนี้จะมีการวางแผนระยะยาวให้กับชาวบ้านอยู่กับน้ำได้อย่างไรแล้วมีการส่งเสริมอาชีพด้วยไหมคะเพราะว่าน้ำท่วม3 เดือนยาวนานนะคะ
ค่ะคือในช่วงที่ผ่านมานะคะอำเภอเองก็ได้มีการทำเรื่องการขอเสนอที่จังหวัดนะคะว่าเราอยากจะให้ทางปภ.จังหวัดเนี่ยเสนอประเด็นการดูแลเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลืออยากจะให้ทุ่งรับน้ำของบางบาลและก็กบเจ้าทั้งหมดนะคะทั้งอำเภอบางบาลเราเนี่ยได้รับการเยียวยาค่าเสียหาย2เท่าจากปกตินะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะทำให้ประชาชนนั้นได้รับเงินเยียวยาสูงขึ้นกว่าเดิม2เท่าค่ะ
ครับ
ประเด็นที่2ก็คือเราจะต้องเรื่องส่งเสริมเรื่องอาชีพนี่ทำอยู่แล้ว โดยพัฒนาการอำเภอนะคะเกษตรอำเภอด้วยทำมาตลอดอยู่แล้วนะคะที่นี่ทำนาเป็นหลักค่ะฉะนั้นนาที่ล่มไปเมื่อเอาน้ำออกไปแล้วเนี่ยนาก็ยังดำเนินการในการปลูกข้าวได้ต่อนะคะ
ครับ
ปีนี้ที่เสียหายจริงๆของทุ่งนานะคะคือ 542 ไร่เท่านั้นเองค่ะเพราะเราได้มีการเก็บเกี่ยวไปก่อนหน้าน้ำจะมาถึงด้วยซ้ำค่ะ
ครับคือทราบมาว่าท่านนายอำเภอเนี่ยมาดำรงตำแหน่งที่บางบานได้
ค่ะ ค่ะ
เพียงแค่4 เดือน
4 เดือนกว่าๆค่ะ4 เดือนไม่กี่วันนี้ค่ะ
มาเจองานหนักแบบนี้นี่ท้อบ้างไหมฮะอย่างนี้
ไม่เคยท้อท่านคะเพราะว่าในอำเภอนี้ภาคภูมิใจอันดับแรกก็คือในอำเภอมีผู้บริหารท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะคะ
ครับ
2ในอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่เข้มแข็งเช่นเดียวกันประเด็นที่3ในอำเภอมีส่วนราชการในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่บูรณาการทำงานกันอย่าง
ครับ
เข้มแข็งอย่างยิ่งนะคะสุดท้ายในอำเภอมีปลัดอำเภอของนายอำเภอทุกคน
ครับ
ทีมปกครองทุกคนของนายอำเภอนั้นไม่เคยทิ้งพวกเราประชาชนแม้แต่คนเดียวนะคะนายอำเภอได้เรียนเมื่อวานที่หมู่1กับเจ้าว่า จะไม่ทิ้งพวกท่านอย่างแน่นอนนะคะและไม่ย้ายหนีไปไหนแน่นอนค่ะ
ฮะ งั้นผมสะท้อนแทนชาวบ้านได้ไหมสิ่งหนึ่งคือที่ชาวบ้านเขาก็บอกผมแล้วก็คุณธิดารัตน์มา
ค่ะ
คือประเด็นหลังจากที่น้ำลดไปแล้วเนี่ย การที่หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือในการเยียวยาเช่น บ้านเขาเสียหายพวกประตูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ยินท่านผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งพูดมานะบางทีเนี่ยเขาประเมินเรื่องของค่าซ่อมแซมเนี่ยได้มาไม่มากเลย
ได้ 70 บาทคุณธีรเดช
ค่ะ
เรื่องตะปูอะไรเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะท่านฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะคะมันจะมีระเบียบในการเบิกจ่ายที่ เยียวยาเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยตามระเบียบของทางราชการนะคะว่าถ้าท่วมทั้งหลังจะได้ 40,000 กว่าบาทนะคะนี่คือยอดประมาณนี้ถ้าท่วมเป็นอย่างเช่นบันไดน้ำท่วมขังบันไดพังประตูหน้าต่างพังก็จะ จ่ายตามจริงค่ะตามที่เรามีการซ่อมจริงๆไปอะค่ะนี่คือเรทราชการเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋ออาจจะต้องมีการไปดูหลังจากนี้ด้วยว่าจะมีงบประมาณมาเพิ่มเติมไหมคราวนี้เรื่องของอาชีพของชาวบ้านชาวบ้านที่ต้องอยู่กับน้ำแน่นอนว่าการปลูกพืชผักแต่ละเดือนอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยและก็คงจะไม่เหมือนพื้นที่อื่นๆในพื้นที่นี้มีการส่งเสริมหรือว่าห้ามทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่มีการน้ำลดแล้วในช่วงพฤศจิกายนนี้เราจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งกับทางชลประทานและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องว่าจะมีการทำนาพร้อมกันทั้งอำเภอเลยค่ะ
ค่ะ
จะได้เห็นภาพว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดท่วมขึ้นมาอีกเนี่ยจะไม่เสียหายแม้แต่ ตารางนิ้วเดียวของพื้นที่เลยนะคะไร่อะค่ะเพราะว่าการทำนาที่พร้อมกันทั้งหมดเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องกรณีที่ว่าเก็บเกี่ยวไม่ทันนะคะ
โอ้
อืม
ครับ
ได้ด้วยค่ะ
ฮะผมขอคุยกับท่านผอ.สรวุฒิต่อแล้วกันฮะมีประเด็นหนึ่งที่ชาวบ้านเขาร้องเรามาแล้วก็นำเสนอไปบ้างนะแต่ว่ายังไม่ได้รับคำตอบเลยประเด็นเรื่องของประตูระบายน้ำครับณตอนนี้เนี่ยมีการจัดการยังไงเพราะว่าบางพื้นที่ บอกว่าขอปิดหน่อยบางพื้นที่แบบขอเปิดขึ้นมาหน่อยเงี้ยฮะจะจัดการยังไงครับ
ครับเราก็ต้องมีการจัดการได้อย่างเหมาะสมนะครับที่เหตุเนี่ยก็คือประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในทุ่งทางริมแม่น้ำเองก็อยากจะให้เปิดประตูน้ำเข้ามา มากๆก็คิดเพื่อจะได้ระดับน้ำได้ลดลงแต่ทางในทุ่งเองเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันก็รับน้ำเข้ามาเกินเกณฑ์กำหนดแล้วนะครับเราก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีฮะ
อืม ครับ ฮะ
โดยมีการช่วยเหลืออย่างเช่นเราช่วยเหลือในทุ่งเนี่ยแล้วก็ในระดับน้ำที่จะล้นคันกั้นน้ำต่างๆนะครับเรามีการเอา ปั้นคันดินเล็กนะฮะไปตามคันกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย ล้นจากแม่น้ำเข้ามาในทุ่ง
อืม
นะครับรวมทั้งมีการ ช่วยเหลือในการระบายน้ำจากในแม่น้ำเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ชลประทานที่ผมว่าที่ไม่ใช่ทุ่งรับน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้มีการเอาเข้าไปด้วยประมาณสัก30 เซนติเมตรนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับใช้ในการเตรียมแปลงในการทำนาปรังในครั้งต่อไปเป็นการตัดยอดน้ำจากแม่น้ำไปด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการเตรียมการเรื่องของการเพาะปลูกมีชาวบ้านสะท้อนมาอีกแล้วชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าที่อำเภอบางบาลเป็นไรเวลาที่น้ำเยอะก็เยอะเหลือเกินท่วมสูงสูงมากๆแต่เวลาแล้งแล้งจัดไม่มีน้ำทำนาแบบนี้มีการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะ
คือทางของโครงการบางบาลเองนะขออนุญาตเรียนชี้แจงนิดนึงว่าเป็นโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ทั้งหมด 12 โรงสูบน้ำด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งที่ว่าน้ำจะแล้งเนี่ยคงไม่ใช่ฮะ
อืม
ยกเว้นถ้าเกิดปริมาณน้ำต้นทุนในปีต่อๆไปเนี่ยมีปริมาณน้อยทางกรมหรือทางกระทรวงเองก็ได้วางแผนไว้ว่าอาจจะต้องรอให้ เข้ากับสู่ฤดูฝนก่อนหรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าปริมาณน้ำในพื้นที่ มีเพียงพอสำหรับในการเพาะปลูกก็จะให้เริ่มส่งน้ำนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วทางโครงการบางบาลเองก็จะมีการสูบน้ำให้นะครับ
ครับ
อย่างช้าก็ประมาณสักไม่เกินกลางเดือนพฤษภาคมครับ
ค่ะ
ฮะอยากให้ผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะตรงที่ว่าสิ่งที่ผอ.เนี่ยกำลังถืออยู่นะ ตรงสีชมพูนี่คือบางบาล
ไม่ใช่เป็นทุ่งลุ่มต่ำบางบาลครับ
ทุ่งลุ่มต่ำบางบาลแล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่ด้านหลังของพวกเรานะฮะ
ครับ อันนี้เป็นเขตด้านนอกคันกั้นน้ำครับ
ด้านนอกแล้ว
ด้านนอกคันกั้นน้ำครับตรงนี้ฮะ
ฮะ ด้านนอกเนี่ยคือว่าก็ท่วมขนาดนี้แสดงว่าที่ทุ่งนี่คือมันสามารถรับได้อยู่ไหมฮะน้ำเนี่ย
ตอนนี้ในทุ่งเต็มแล้วไงฮะเกิน
เกินแล้วเกินแล้ว
เกิน
แล้วเพราะว่า 83 ล้านแล้วปกติ
เกินแล้ว
ครับ
เก็บได้แค่69 ล้าน
มัน
โอ้
เกิน
เกินมา
เก็บได้
มากแล้ว
14
60
ค่ะ
ล้าน
เกินมา14 ล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะเท่ากับ125ร้อยละ125
ดังนั้นคือฝนจะตกลงมาหรือว่าน้ำเหนือมาอีกไม่ไหวแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
รับไม่ได้แล้วครับ
ไม่รับไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ถือว่าอ่วมมากแล้ว แล้วก็อยู่
ใช่
ครับ
ระหว่างการระบายด้วยเห็นบอกว่าแผนอนาคตเราจะไม่ปล่อยให้บางบาลท่วมแบบนี้อีกแล้วเหมือนในอดีต
ค่ะ
มีโครงการอะไรดีๆที่จะบอกกับชาวบ้านคะ
อ๋อครับก็ทางกรมชลประทานนะครับก็ได้มีโครงการเขาเรียกคลองระบายน้ำหลากบางบาลบางไทรนะครับ
อืม
ยาวประมาณ 22.5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าโครงการนี้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถ แบ่งน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาระบายมาสมมติว่าประมาณ 2,800 นะครับจะปล่อยให้เข้ากับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งสามารถรับน้ำได้ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็คงลงคลองระบายน้ำหลากบางบาลบางไทรอีก 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ช่วยแบ่งความพยายาม
รวมทั้งแบ่งให้มาลงคลองบางบาลและคลองบางหลวงด้วยก็รวมแล้วจะไม่เกิน 2,800 ก็จะไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนริมแม่น้ำลำคลองแล้วก็ในทุ่งด้วยครับ
ค่ะ
ฮะ
สร้างเสร็จปีไหนคะ
ปี 2569 ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ แล้วประเด็นที่มีคนไปพังคันดินบ้างหรือสิ่งที่บางทีเราไปล็อกเอาไว้แล้วไปถูกทำลายนั่นจริงไหมฮะ
ในเขตพื้นที่ของโครงการบางบาลไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี ของท่านในอำเภอแล้วฮะ
นายอำเภอคะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะเพราะว่าอำเภอเราเนี่ย
มีไหมฮะ
ประชาชนเนี่ยจะเข้าใจเรื่องน้ำอย่างดีมากแต่ว่าที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่อาจจะเป็นจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยใกล้เคียงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ของเรายังไม่มีค่ะ
นายอำเภอลองอธิบายเรื่องของความสำคัญของประตูกั้นน้ำนี้ถ้าหากอยู่กับชาวบ้านได้ด้วยสร้างเสร็จอีก4ปีข้างหน้าชาวบ้านตรงพื้นที่ไหนจะได้รับประโยชน์บ้างคะ
อืม
ก็คือในทุ่งรับน้ำกบเจ้าทั้งหมดนะคะที่น้ำเกินตอนนี้ถ้าหากว่าเรามีโครงการน้ำหลากมาใส่ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้มีการช่วยระบายน้ำเจ้าพระยาให้ลงไวมากขึ้นกว่าเดิมก็ทำให้น้ำตรงนี้จะไม่ท่วมขังเหมือนกับที่ปีนี้นะคะหรือปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ฮะนี่เราคุยเรื่องของการระบายน้ำกันต่อถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ชมตั้งแต่ช่วงแรกๆของรายการนะจะพบว่าคือเห็นทั้งมุมสูงเนี่ยว่าน้ำเนี่ยมันท่วมหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็ท่านผอ.บอกว่าหากว่าน้ำจะลดก็คือนู่น20 พฤศจิกายน
ค่ะ
แต่นี่คือว่าประเด็นสำคัญคือหากว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลดลงเมื่อไหร่ เราสามารถสูบออกก่อนหน้านั้นได้เลยทันทีไหมฮะหรือว่าระบายก่อนได้ทันทีเลยไหมฮะก่อนที่จะถึงวันที่20เนี่ยครับ20 พฤศจิกายนนะฮะ
ถ้าลดลงนี่ระบายออกได้ทันทีครับเพราะเราปล่อยได้ตามแรงโน้มถ่วงโลกอยู่แล้วนะครับ
เออ อืม
ส่วนในตรงทุ่ง รับน้ำบางบานเนี่ยฮะแต่เราก็จะมีเครื่องสูบน้ำขนาด3ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอยู่ที่หน้าประตูเขาเรียกประตูกบเจ้านะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะคอยช่วยสูบออกจากพื้นที่ออกไปที่ในแม่น้ำได้ครับ
มีพอไหมฮะเครื่องสูบ
มีพอครับมีพอของเราทั้งหมดมีประมาณ4แห่งด้วยกันครับ
ไม่เสียใช่ไหมฮะ
ไม่เสียครับไม่เสีย
อืม
ค่ะ
ยังใช้งานได้อย่างดีครับ
ท่านผอในฐานะที่ลงพื้นที่ด้วยเห็นมวลน้ำแบบนี้มาก็สักระยะหนึ่งแล้วอยากจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยส่วนกลางเข้ามาสมทบเราเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
อืม
ครับก็จะมีบางส่วนก็คือเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะครับในบางจุดที่ เป็นทุ่งลุ่มต่ำที่ไม่สามารถที่จะระบายตามแรงโน้มถ่วงโลกได้นะครับเราก็อยากจะขอให้ทางกรมชลประทานหรือหน่วยงานราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำเข้ามาช่วยครับ
ครับ
ถ้าเราคุยกันถึงเรื่องของงบประมาณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในพื้นที่เหมือนกันเพียงพอไหมคะ
เพียงพอครับในส่วนของโครงการบางบานเพียงพอครับ
ค่ะ
อ่า
นายอำเภอล่ะคะเห็นขำเลยแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่หรือเปล่า
ไม่ค่ะของราชการเราก็เพียงพอค่ะแต่ว่าต้องเรียนว่าการที่จะต้องดูแลในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาทั้งหมด15อำเภอที่ท่วมพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยจะให้พร้อมเพรียงกันทั้งหมดทีเดียวจะต้องไม่ได้ค่ะต้องทยอยกันไปเรื่อยๆกันแต่ละอำเภอค่ะต้องทยอยกันแบ่งค่ะแบ่งเราแบ่งถุงยังชีพกันนะคะอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ราชการทำเต็มที่ค่ะปภ.จังหวัดทำเต็มที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองท่านทำเต็มที่มากเลยค่ะท่านเพิ่งย้ายมาไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ท่านก็ลงพื้นที่ลุยตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
อืม
เราทำกันทุกส่วนราชการเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่มีสักครั้งหรือสักเวลาเดียวท่านคะที่จะรู้สึกว่าไม่อยากจะช่วยเหลือประชาชนไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆค่ะ
ครับ นี่สิ่งที่เราไปเห็นในพื้นที่นะฮะคือเราก็อยู่ในละแวกในพื้นที่อำเภอบางบาลกันอยู่แล้ว ผมแล้วก็คุณธีรรัตน์เนี่ยสังเกตเห็นว่าตอนที่เราล่องเรือเข้าไปในพื้นที่ชั้นในนะจริงๆแล้วก็เข้าถึงยาก
ค่ะ
เรายังพบเห็นว่า ก็มีชาวบ้าน เขาอาศัย อยู่บนชั้น2ของบ้านแต่บางคนเนี่ยคือว่าเป็นผู้สูงวัยนะฮะหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่อยากย้ายมานะหลักๆแล้วคือว่าเป็นห่วงทรัพย์สินด้วยฮะตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดกำลังในการดูแลทรัพย์สินของประชาชนให้กับเขาด้วยหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมีเวรยามนะคะท่านผู้นำท้องที่การผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมีการ มีเวรยามร่วมกับทางตำรวจนะคะสภ.บางบาลสภ.พระขาวแล้วก็ทางฝ่ายปกครองของอำเภอคือทีมป้องกันอำเภอและทีมอส.นะคะจะมีการตรวจ ลาดตระเวนทุก1 ชั่วโมงนะคะ
อืม
ในแต่ละคืนเพื่อจะต้องดูแลเรื่องทรัพย์สินไม่ให้เสียหายและสูญหายไปนะคะที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ทรัพย์สินเสียหายเกิดขึ้นหรือว่าสูญหายไปกันไม่มีค่ะที่นี่ค่ะ
ค่ะ เรื่องของผู้ป่วยติดเตียงแน่นอนชาวบ้านเลือกที่จะอยู่บ้าน
ค่ะ
มีการขนย้ายหรือว่ามีการพาไปจุดอพยพตรงไหนบ้างคะที่สามารถรองรับเขาได้ค่ะ
ตอนนี้ทุกตำบลนะคะเราจะมีศูนย์อพยพก็คือจะใช้อาจจะเป็นอาคารศาลาการประเรียนของวัดนะคะบางจุดก็เป็นอาคารเรียน เพื่อจะเข้ามาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแต่ว่าบางครอบครัวนั้นจะมีคนดูแลอยู่แล้วก็จะดูแลกันเองนะคะแต่ว่าเรื่องอาหารการกินก็จะมีการส่งมอบจากท้องถิ่นส่งไปแล้วก็ทางอำเภอด้วยนะคะแล้วก็ทางส่วนราชการอื่นเข้ามาช่วยด้วยแต่ว่าส่วนมากต้องเรียนว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราทั้งหมดนะคะท่านจะเป็นห่วงบ้าน
อืม
นั้นเราต้องเดินทางไปหาท่านโดยตรงค่ะถึงจะทำให้ท่านได้ดูแลอย่างทั่วถึงซึ่งตอนนี้นายอำเภอก็ทำอยู่นะคะก็จะทำอย่างต่อเนื่องต้องเรียนว่าที่ผ่านมาในอำเภอเองก็2 เดือนที่ผ่านมานี่อบรมอยู่ด้วยเพิ่งกลับมาเมื่อวันที่3
อืม
ตุลาคมนี้เองค่ะเลยลุยเต็มที่ในช่วงนี้นะคะต้องเรียนพี่น้องว่าไม่เคยละทิ้งนะคะพี่น้องทำเต็มที่แล้วก็ดูแลจนกว่าน้ำจะลดให้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับกำลังคนเพียงพอไหมฮะ
เพียงพอค่ะเพียงพอ
ต้องขอกำลังเพิ่มจากทางตำรวจหรือว่าทหารไหมฮะ
ตอนนี้เรามีกำลังทหารตชด.นะคะแล้วก็ทางทหารอยู่มาแล้วนะคะสองหน่วยมาช่วยอยู่แล้วที่อยู่ที่ประจำที่วัดโคกหิรันคือทหารนะคะวัดกำแพงแก้วคือตำรวจตชด.นะคะทั้งสองหน่วยงานก็บริการกับเราเต็มที่อยู่แล้วในการทำงานค่ะลงพื้นที่กับนายอำเภอหลายครั้งเกือบทุกครั้งที่นายอำเภอลงพื้นที่อะค่ะก็ลงมาด้วยกันตลอดค่ะ
ค่ะในอำเภอขออนุญาตถามถึงภาพรวมประชาชนต้องอยู่กับน้ำแบบนี้หลักเดือนปัญหาเรื่องของสุขภาพเจออะไรบ้างแล้วรับมือยังไงคะ
ตอนนี้เราจะให้ผอ.รพ.สต.ในพื้นที่ค่ะจะดูแลเรื่องของหยูกยานะคะพวกเป็นยาพาราบ้างยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกน้ำกัดเท้ารวมถึงจะมีถุงยังชีพที่บริจาคเข้ามาในหลายๆส่วนก็จะมีการใส่ในถุงมาด้วยค่ะมอบกับชาวบ้านอีกทีหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ดูแลเต็มที่ค่ะแล้วก็ต้องเรียนทุกท่านว่า
อ๋อ ค่ะ
บางบานเนี่ยไม่มีใครละทิ้งประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
ครับอยากให้ท่านผอ.สราวุธนะฮะสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปยืนอยู่ที่หน้าประตูระบายน้ำ ที่บอกว่าอยากจะให้เกิดการระบายเกิดขึ้นแต่บางทีเราก็ทำไม่ได้ตรงนี้นะฮะ บอกสาเหตุบอกว่าพิธีการที่ว่าเราตั้งใจเลยว่า อยากให้เป็นยังไงครับท่านครับ
ครับก็อยากให้ทางพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำลำคลองครับทางกรมชลประทานเป็นห่วงเป็นใยนะครับแต่ว่าในการ ตามหลักเกณฑ์ที่การรับน้ำเข้าพื้นที่ลุ่มต่ำ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องระบายน้ำสูงสุดก่อนและมีการลดการระบายน้ำลงเราถึงจะมีแผนในการรับน้ำเข้าทุ่งได้นะครับเพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ขอให้พี่น้อง ประชาชนที่อาศัยตามริมแม่น้ำลำคลองก็ได้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วกรมชลมีงบต่างหากที่จะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในทุ่งรับน้ำไหมฮะ
ครับภายหลังตอนนี้กรมชลประทานก็ให้โครงการนะฮะเร่งสำรวจอาคารชลประทานที่เกิดความชำรุดเสียหายจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับให้เสนอขึ้นไปซึ่งทางกรมชลประทานจะได้จัดสรรงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือให้ครับ
คือสามารถให้ได้เลยหรือว่าต้องรอน้ำลดก่อนนะครับ
ก็ต้องรอให้น้ำลดนิดหนึ่งครับแล้วถึงจะเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมได้ครับ
ครับแล้วชาวบ้านเขาต้องทำยังไงคือบันทึกภาพเอาไว้หรือว่าทางจังหวัดเนี่ยคือประกาศอยู่แล้ว
ทางจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติอยู่แล้วครับแล้วก็ทางผมนี่ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจถึงแม้ว่าทางพี่น้องประชาชนเห็นจุดตรงไหนเป็นอาคารชลประทานที่ชำรุดเสียหายก็ขอให้แจ้งเข้ามาที่โครงการส่งน้ำและรักษาบางบาลได้เลยครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะตอนนี้ประชาชนหลายคนดิฉันเชื่อว่าคนที่อำเภอบางบาลดูเราอยู่ และหลายคนบอกว่า อยากจะให้นายอำเภอเข้าไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจหน่อยช่องทางการติดต่อประสานไปถึงอำเภออย่างไรบ้างคะ
ท่านติดต่อผ่านเพจนะคะที่ทำการปกครองอำเภอบางบาลได้เลยนะคะเราจะมีเพจนะคะท่านสามารถจะฝากข้อความในกล่องข้อความในเพจก็ได้หรือสามารถจะโทรศัพท์โดยตรงมาที่นายอำเภอนะคะเบอร์081ค่ะ867 3027นะคะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดชาวบ้านเขาร้องเรียนก็มาที่รายการสถานีประชาชนนะฮะประสานท่านนายอำเภอได้เลยไหม
ได้ค่ะท่านคะเพราะว่าอันไหนที่นายอำเภอทำได้นายอำเภอก็จะทำดำเนินการทันทีอันไหนไม่ได้จะประสานส่วนที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการอย่างทันทีเหมือนกันค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเชิญทั้งสองท่านมาเพราะมีที่มาที่ไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้นำเสนอผ่านทางช่องทางออนไลน์แล้วก็เชิญท่านมาเนี่ยเพื่อที่ไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ในทันทีนะฮะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราลงพื้นที่ต้องการที่จะให้ทุกท่านมาหาคำตอบร่วมกันนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะ คุณสราวุธไวยทยวินยูค่ะ ท่านผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาน ขอบคุณร้อยตำรวจตรีหญิงสายสุนีไกรนราในอำเภอบางบานค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ